เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนเอกชัยฟาร์มหนูพิชัย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ฟาร์มหนูที่นี่เขามีมาตรฐานตามปศุสัตว์ สะอาด หนูตัวใหญ่ และมีรสชาติที่อร่อย จนทำให้ยอดสั่งซื้อมากจนส่งขายไม่ทันกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนเอกชัยฟาร์มหนูพิชัยค่ะ พี่คะมีวิธีการเลี้ยงหนูพุกแบบไหนคะน้องๆถึงมีตัวโตมากเลย
สวัสดีครับ ผมเอกชัย คุ้มทัศน์นะครับ เอกชัยฟาร์มหนูพิชัยเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอกชัยฟาร์มหนูพิชัยนะครับ เป็นฟาร์มหนูที่เลี้ยงได้มาตรฐานของกรมปศุสัตว์นะครับ คือระบบฟาร์มเราเป็นระบบปิดนะครับ คือ เป็นอาชีพเลี้ยงหนูอาชีพที่แบบว่ามันเลี้ยงง่ายโตไว ส่วนเรื่องอาหารก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านซะส่วนมากที่ให้ ก็จะเป็นข้าวเปลือกข้าวโพด หรือจะเป็น หญ้าเนียหญ้าหวาน หรือจะเป็นหญ้าขนธรรมชาติก็ได้เอามาให้หนูรับประทานนี่นะครับ ก็ หนูจะไม่มีโรคนะครับ จะไม่มีโรคระบาด แล้วเขาจะมีแค่อาการเป็นหวัดจามเล็กน้อยแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องจามเป็นหวัดเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสมุนไพรในบ้านที่หาได้โดยที่ไม่ต้องซื้อ คือใช้เป็นต้นตะไคร้ใบตะไคร้แล้วก็เป็นฟ้าทะลายโจรให้เขากิน แค่นี้เขาก็หายครับ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากมายกับการเลี้ยงหนู บางคนอาจจะมองว่าสัตว์เนี้ยน่ากลัว แต่จริงๆแล้วเขาน่ากลัวก็จริงๆนะครับ แต่เนื้อชาติเขาอร่อยมาก ก็สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับ มันจะเป็นหนูฟุกใหญ่ หรือแถวถ้าทางบ้านเราเขาก็จะเรียกเป็นหนูแปงหรือหนูแผง นะครับ แต่ทางภาคกลางก็จะเรียกเป็นหนูฟุกใหญ่ มันก็จะเป็นสายพันธุ์ที่โตไวใหญ่เร็ว กำหนดของเราเลี้ยงจะอยู่ที่สองเดือนครึ่ง ถ้าให้อาหารตามที่ฟาร์มเราบอกไปนะครับ จะอยู่ที่สองเดือนครึ่ง เขาก็จะได้จับขายจะอยู่ที่ไซส์สองตัวโล แล้วการเลี้ยงของเราก็การให้อาหารเราไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาว่าเราต้องให้เย็น เช้าหรือกลางวันเราเอาเวลาที่เราสะดวก ดีกว่า เพราะว่าการเลี้ยงหนูมันไม่มีอะไรตายตัว ส่วนมากผมก็จะไม่เป็นเวลาครับที่ให้จะให้แบบว่า ถ้ารู้ว่าวันนี้ช่วงเย็นผมไม่อยู่ช่วงเช้าผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลย ให้น้ำ ให้อาหาร อาหารผมก็จะให้เป็นข้าวเปลือกหนึ่งวันข้าวโพดหนึ่งวัน แล้วก็จะเป็นหญ้าเนเปียหนึ่งวัน แล้วก็จะสับเปลี่ยนมาเป็นหัวอาหารเม็ดอัด อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าให้เป็นหัวอาหารโปรตีนเสริม หนูจะโตไวขึ้น และได้น้ำหนักดีเราก็ได้ขายไว แต่ให้เป็นอาหารธรรมชาติสมดลดต้นทุน การเจริญเติบโตของหนูเขาก็จะช้า การขายเราก็จะช้าลง แต่ถ้ามีโปรตีนมาเสริมเราจะขายได้ไว แล้วก็ได้ได้รอบการขายเยอะขึ้นบ่อยขึ้น จะดีกว่าการเราลดต้นทุน
และในปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป็นที่ต้องการของลูกค้า ทำให้มียอดสั่งซื้อที่มาก และทางกลุ่มจึงได้มีการแปรรูปมีเมนูเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนู หนูอบโอ่งหนังกรอบ หนูอบโอ่งหม่าล่า หนูสด หนูแดดเดียว น้ำพริกหนู ผัดกะเพราหนู และที่เป็นเมนู signature ของทางกลุ่มนะคะ ก็คือสเต็กหนูค่ะ และยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากสนใจลองเข้าไปดูในเพจเอกชัยฟาร์มหนูพิชัยได้นะคะ
ครับ ถ้าสนใจพ่อแม่พันธุ์หรือจะสนใจหนูแปรรูปของเราหรือจะเป็นเมนูต่างๆหรือถ้าอยากมาลองชิมว่ามันอร่อยจริงไหมอย่างที่ผมพูดอันนี้ผมก็ไม่กล้าการันตีนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินหนูผมก็ต้องว่าของผมอร่อยทางที่ดีลองเข้ามาชิมกันเองนะครับจะมีหลากหลายเมนูมาก สามารถเข้ามานั่งชิมที่หน้าฟาร์มได้นะครับเมนูหลักๆของผมก็จะเป็นหนูอบโอ่งหนังกรอบ นะครับแล้วก็จะมีเมี่ยงหนูอบโอ่งหนังกรอบ ที่ signature ที่สุดก็จะเป็นสเต็กหนู แล้วก็จะเป็นหนูอบโอ่งหม่าล่า ตอนนี้จะเป็นเมนูใหม่ก็จะมี สลัดสลัดโลหนูอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ inbox มาที่เอกชัยฟาร์มหนูพิชาพิชัยหรือจะมาที่เพจของเราก็มีนะครับเป็นเพจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเอกชัยฟาร์มหนูพิชัยหรือจะเป็นเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด สี่ หก เก้า ติดต่อได้ทุกเวลาครับ สนใจลองเข้ามาดูนะครับวิธีการเลี้ยงเราให้ได้หมดเลยไม่หวง ติดต่อได้ครับเป็นอาชีพที่ดีลองเปิดใจดูสักนิดนึงนะครับกับอาชีพใหม่กับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของชุมชนครับ